สบายดี อ่ามื้อนี้ ลูกชาวนาสิพาไป เฮ็ดเหยื่อปลากดพี่น้อง ว่ามันเป็นแนวใดฤดูนี้ปลากด อ่าเริ่มหลายเนาะ ฉัน ลูกชาวนาสิพาไปเฮ็ด เหยื่อปลากดให้เบิ่งเนาะ เจ้าเนาะอ่าวิธี เฮ็ดเหยื่อปลากดเนาะ ก่อนอื่นต้องมี มาหมูเนาะ มาหมูซื้ออยู่ตลาด มาหมูเด้อนี่เด้อ แล้วก็ หัวเสือปลากดเนาะ นี่หัวเสือมัน แล้วก็ มีไข่ไก่ ถ้าใครมีไข่เป็ดก็เอาไข่เป็ดได้เนาะ แล้วก็กระปุก บ่อนใส่เหยื่อเนาะ หลังจากเราเกมแล้วเนาะ เราก็มาตัด ตัดใส่หมู ตัดมาหมู ตัดเป็นท่อนอันนี้เนาะ ตัดเป็นสองท่อน แล้วก็มาแหกอันนี้เนาะ แหกให้มันน้อยลง จากนั้น เอามาใส่กระปุกไว้เนาะ ใส่กระปุกไว้ หลังจากเราแหกแล้วเนาะแหกแล้วหมด ตามที่เราต้องการเนาะแหกเป็นในนี้เด้อ แหกถึงในนี้เนาะ แล้วก็เอาลงมาใส่กระปุกแบบ ลงใส่กระปุก นี่ เนาะ นี่ใส่กระปุกชั้นนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็ เอาหัวเสือปลากดเนาะ อันนี้มีขายเลยอยู่ตามร้านขายเหยื่อหรือว่า ร้านขายเบ็ดก็มีเนาะ ซื้อเอาปองหนึ่งสิบ ปลายพัน กะทิใส่เนาะ ที่ห่อลงไปเลย มันจะแข็ง เข้าตู้เย็นเนาะ เทลงไปไว้นี่เนาะ แล้วก็ไข่ไก่เลย ถ้าไม่มีไข่ไก่ ถ้าบ่มีไข่ไก่เอาไข่เป็ดเนาะไข่เป็ดแห้งดี อ่าทับลงไปเลยเนาะ นี่เนาะทับลงไปเลย ทับลงหน่วยที่สอง หน่วยที่สามพี่น้อง อ่า ถ้าจริงมันยังหลายเนาะแต่ว่ามันแข็งเราเข้าไป <coughs> ถอกลงเลยเนาะ จากท้องไปขลุ่นเลยเด้อขลุ่นเลย สามารถขลุ่นเลย ขลุ่นเข้าเนื้อเข้าหนัง ไม่เข้าเดี่ยว เนาะขลุ่นในเด้อ เอาไม้เอาอย่างก็ได้เนาะอันนี้ห้ามผมมีไม้เอากระป๋อง ขลุ่นเลยเนาะ นี่เนาะ ขลุ่นไปจนทั่วเนาะถือว่าสำเร็จ เนาะ สำเร็จ อ่าหลังจากนี้ หมดขั้นตอนนี้เราก็มีแต่หมักไว้เนาะ หมักไว้ประมาณสามมื้อเนาะ สามมื้ออัดไว้เนาะ อัดไว้ บ่พาเข้าตู้เย็นเด้อ อ่าหมักไว้ปะไว้อยู่ทางนอกเนาะ อ่าเอาไว้อยู่ในห่มในเฮือนก็ได้ ประมาณสามมื้อจากนี้มันสิขึ้นมาพี่เนาะมัน มีการเบ่งโตขยายโต อ่าม้าหมูมันจะไข่ขึ้นมาเนาะแต่ละมื้อเราก็เที่ยวมาไข่ ให้ แก๊สมันออกเนาะ ยันกระปุกแตกถือว่าสำเร็จเนาะ อีกสามมื้อไปตึกได้พี่เนาะ อ่าผู้ใดบ่ท่านเคยเฮ็ดเนาะอยากลองเฮ็ด เหยื่อปลากดเนาะ สูตรนี้กินดีห้ำห้องเนาะปลากดปลาครึ่ง กินหมดทุกอย่างเนาะ เฉพาะปลาหนัง เนาะให้เพื่อนๆเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แล้ว คลิปต่อไป อีกสามวันเนาะ <coughs> เหยื่อนี้เป็น ลูกชาวนาสิพาไปทดสอบ ตึกปลากดเบิ่งเนาะ มาวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จเนาะ อ่าเพื่ออยากติดตามคลิปต่อไป ช่วยกดติดตามนะเด้อ ขอบใจ